คือฝนนี่คงได้ดูนะครับ แต่ฝนดาวตกนี่หลาย ๆ พื้นที่คงจะยากนะครับโดยเฉพาะในในบริเวณภาคเหนือ
ครับ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่น่าจะยากนะครับ
อืม ครับ
อาจจะได้ดูบ้างในบางพื้นที่ของภาค ใต้ตอนบนๆ แถวแถวภาคกลางบางพื้นที่อาจจะได้ดูนะครับ แล้วรวมทั้งภาคใต้ก็อาจจะได้ดูตอนตอนบน หรือภาคใต้ฝั่งตะวันออกบางพื้นที่ของทางแถว แถวสงขลาแถวนี้อาจจะอาจจะเห็นในบาง
ครับ
ได้เห็นนะครับ ภาคใต้ตอนบนก็แถวแถวหัวหินแถวประจวบเนี่ยซึ่งเป็นเขตที่ฝนไม่มากเมฆไม่มากนัก อาจจะได้เห็นหรือภาคกลาง นะครับ แต่ภาค
กรุงเทพมหานครนะครับ
กรุงเทพมหานครนี่ก็ยัง ยังมีความเสี่ยงเรื่องของของฝนนะครับ เพราะฝนกรุงเทพมหานครในส่วนใหญ่จะช่วงบ่ายค่ำก็คือสักสี่ห้าโมงเย็นมา แล้วถ้ามันมาสี่ห้าโมงเย็นบางทีมันคุมไปจนถึงถึงเที่ยงคืนจากกลุ่มเมฆ
อืม แม้มันไม่ตกแต่มันก็มีเมฆบดบัง
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็ฝนได้เห็นแต่ฝนดาวตกนี่ ก็ผมว่า
น้อย
ไม่ไม่ถึงครึ่งของพื้นที่ของประเทศไทยที่จะได้เห็น
ครับ